ไป ลองวิ่งกันครับวันนี้ คันนี้เป็น สองพันห้าร้อย นะครับ แปลงหน้า สองศูนย์หนึ่งเก้า มา เดี๋ยวไปลองเทสดู โอ้ย สับกระจายนะจ๊ะ พี่ดีๆนะผมลูกสามนะ
ผมก็สาม
อ๋อ สนใจทักแชทได้เลยนะครับ รีแมพกล่องหลักไม่แพง โอเค ขอบคุณครับ